แต่ถูกใจคันนี้แหละ ทำการซื้อขายเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ
ครับ
ตั้งแต่คุณคุณอาได้มานี้มันทำอะไรไปบ้างครับคันนี้
ก็มาทำเครื่องยนต์แล้วก็พวกหม้อนงหม้อน้ำสายฟงสายไฟหน่อย
นี่เวลาจะดูรถซื้อรถนี่ต้องดูตรงนี้สำคัญมาก ถ้ามันเป็นขุ่นๆก็คือมันไม่ได้ล้างนะลุงนะมันทำให้เครื่องมันตันนะ
ครับครับ ครับ ครับ
ให้ดูก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะขับคันนี้กลับบ้านกันนะครับ
I wanna say something. Yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนทางช่อง YouTube โอสคูนะฮะวันนี้นะครับผมมาจองรถไว้หนึ่งคันนะครับเป็นรถคลาสสิกเรโทรสวยมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังหาสี่ประตูนะเพื่อนๆถ้าใครชอบรถสี่ประตูเรโทรคลาสสิกอย่าลืมนะครับอย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเดี๋ยวผมจะไปรีวิวรถให้เพื่อนๆชมกันนะครับผมจะพาเพื่อนไปดูแต่ละคันแล้วกันนะครับอยู่ข้างหลังผมตอนนี้มีสามคันเดี๋ยวเราไปไล่ดูสามคันนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปพบกับรถที่ผมจองไว้วันนี้นะครับไปดูกันก่อนนะครับ อ่ะ คันแรกนะครับเป็นเบนซ์สี่ประตูอันนี้ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบไม่ทราบปีเหมือนกันนะครับอันนี้ลุงแกก็ขายนะเพื่อนๆถ้าใครชอบสนใจก็ติดต่อทางช่องมาได้นะครับ อ่ะ อี สองแปดศูนย์เบนซ์สี่ประตูสวยๆคันที่สองเป็น Ford นะครับเพื่อนๆ Ford อะไรไม่ทราบนะ อันนี้เป็นโตโยต้าโคโรล่า สี่ประตูเหมือนกัน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูมีหลายคันลุงแกแบบ เก็บสะสมไว้แต่แกก็ขายนะ เชื่อไหมไอเนี้ยคันเนี้ยที่ผมอัดได้ผมบังเอิญมากนะผมขับรถมาหาพี่แอนนะครับพี่แอนที่เคยทำรถโฟล์คทีสี่รถตู้นะครับเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นในคลิปเก่าๆนะครับแล้วพอดีผมผ่านมาเพื่อนๆผ่านผ่านบ้านแกก็เลยเห็นว่าแกจอดรถขายก็เลยลงไปถามดูนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นสามคันแรกแล้วกันที่ให้เพื่อนๆดูนะครับสนใจคันไหนก็ ทักมา สอบถามทางช่องได้นะครับนี่ อีกคันหนึ่งที่อยากนำเสนอเพื่อนๆครับเป็นรถสี่ประตูสวยๆโคตรคลาสสิกเลยเพื่อนๆคันนี้เป็นโตโยต้าคราวนะครับเขาเรียกว่าคราว คนไทยเรียกคราวกระโฮ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไฟหน้าเพื่อนๆไฟหน้าคล้ายๆกับปลากระโฮเห็นไหม นี่ ทีแรกอะผมก็จะเอาคันนี้นะเพื่อนๆ เครื่องคันนี้เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับ อะไหล่ก็เกือบครบนะครับบอดี้สวย บอดี้แบบบางๆแต่ก็จะมีผุบ้างนะตรงนี้นะ เนี่ยตามแบบรอย อะไรพวกนี้มีนิดๆหน่อยๆนะครับใครชอบปั้นสายปั้นอะไรก็จับไปปั้นต่อได้นะครับเดี๋ยวคันนี้อยากทราบราคาก็สอบถามได้ ให้ดูภายในนิดๆหน่อยๆแต่ภายในต้องเก็บหน่อยนะคันนี้ เก็บใหม่เยอะเลยนะครับ แต่รถติด เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับเป็นเครื่องดีเซล เนี่ยภายใน body ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูเผื่อใครชอบ โตโยต้าคราวกาโฮ อันนี้อยู่ประมาณยุคเจ็ดสิบนะ มาผมเชียร์ให้เพื่อนๆดูสามคันสี่คันละ เดี๋ยวไปดูอีก โอ้เยอะรถลุงแกมีเยอะมากเพื่อนๆไปดูกัน รถซิ่งแกก็มี เซฟิโลนี่นะเซฟิโลก็มีเปอร์โยก็มีนะครับอันนี้เปอร์โยสี่ศูนย์สี่ คันนี้แกบอกเพิ่งได้มาเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ให้เพื่อนดู คันนี้สวยมากๆนะตรง ไฟท้ายนะครับ เป็นทรงหางปลาเหมือนรถเบนซ์นะครับเพื่อนๆ ผมก็เพิ่งเคยเห็นโฉมนี้เหมือนกันเปอร์โย นี่อุปกรณ์ครบ ภายนงภายในเดี๋ยวให้ดู ขออนุญาตลุงแกละ นี่ภายในเดิมๆเลยเพื่อนๆเบาะ คู่หน้าสวยๆนะครับนี่เบาะหลังแบบอ่า งามๆเลยคันนี้ สายปั้นก็ติดต่อมาได้ใครอยากได้คันนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคันอีกเป็นเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ เปอร์โยสี่ศูนย์สี่คลาสสิกมากๆไปกันต่อโหเยอะจริงๆ นี่ก็เป็นสี่ประตู คันนี้ผมไม่ทราบรุ่นเหมือนกันผมไม่ถนัดเรื่องรถเบนซ์เลยครับแต่ให้เพื่อนๆดูได้ นี่ไฟท้ายแบบนี้ ใครรู้จักชื่อรุ่นรุ่นรุ่นนี้ก็บอกขึ้นมาได้แนะนำขึ้นมาได้นะครับ ภายในยังโอเคอยู่เลย แล้วก็มีกระบะ อ่ะไปดู รถที่ผมจองไว้วันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะขับกลับบ้านกันนะครับ อ่ะคันนี้นะครับที่ผมจะพาเพื่อนไปดูก็คือ Toyota Crown สี่ประตู เอ็ม เอส ห้าสิบห้า นะครับเดี๋ยวไปเจอคุณลุงกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับคุณอา โอ้โหแต่งตัวหล่อเลยครับคุณอาวันนี้
<laughs>
วันนี้ผมจะมารับรถกับคุณอานะครับ
ครับครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวจะให้คุณอาเขารีวิวให้เพื่อนๆฟังแล้วกันว่าเป็นรุ่นอะไรแล้วกันนะครับ
อ๋อ
เพราะคุณอาเขาดูแล
อืม
เครื่องยนต์คันนี้ไว้ดีมากเลยนะครับสตาร์ทที่เดียวติดเลย
ครับ
แต่ให้คุณอาแนะนำหน่อยครับว่าคันนี้มันเป็น Toyota Crown รุ่นอะไรครับคุณลุง พอจะทราบรุ่นไหมครับ
โอ้ไม่ได้เช็คเลย
M เอ็ม เอส ห้าสิบห้า
เอ็ม เอส ห้าห้าเนาะอ๋อ
ใช่ครับ แต่เมื่อกี้ผมดูในเล่มคุณลุงมันเป็น อาร์ เอส ห้าสิบ
อ๋อ
แต่หน้าตาคล้ายๆกัน
ครับ
อาจจะแบบต่างกันที่ฟังก์ชันนิดๆหน่อยๆ คุณลุงพอจะรู้เครื่องยนต์ใช่ไหมครับคันนี้เครื่องยนต์อะไร
เครื่องยนต์มันเครื่องเป็นหนึ่ง จี
หนึ่ง จี อะครับ
หนึ่ง จี หนึ่ง จี
อืมกี่ซีซีครับคุณลุงคันนี้
สองพันเครื่องสองพัน
สองพันโอ้
ครับผม ครับ
สวยมากสวยมาก
ครับครับ
ลุงได้มากี่ปีแล้วครับคันนี้
ได้มาปีปีกว่า
โอ้
ปีกว่า
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมก็ไป
สภาพมันเดิม
รีวิวรถคุณลุงมาหลายคันแล้ว
ๆอ๋อ
แต่ถูกใจคันนี้แหละ ทำการซื้อขายเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ
<chuckles> ครับ
สวยมากสวยมาก นี่เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูภายนงภายใน เดิมๆเลย คันนี้คุณลุงได้มาจากที่ไหนนะครับ
สระบุรีสระบุรี
โอ้โห
ครับ
ขับมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย รถใช้งานได้ปกติเลยใช่ไหมครับ
ครับใช้งานได้ดี
อืม
เครื่องยนต์ดีมาก
นี่เพื่อนๆดู ไงเบาะโคตรซิ่งเลย <laughs> ไอเบาะไม่เท่าไหร่ผมชอบคอนโซลเพื่อนๆดูเห็นไหมเดิมๆ กิ๊บกิ๊บเลย เก็บงานนิดหน่อยๆสวยเลย อยากให้คุณลุงแนะนำหน่อยครับว่าทำไมลุงแบบเอ้ยคุณอาชอบแบบรถคลาสสิกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ใจมันรักกันเนาะ
ใจมารักใช่ไหมครับเล่นกี่ปีแล้วครับคุณลุง
มันรัก โอ้หลายปี
หลายปีแล้วครับโอ้สุดยอด
หลายปีแล้ว
ชอบเหมือนกันเลยสายเดียวกันเลยครับ
ครับ ครับครับ
<laughs> นี่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเครื่องยนต์คันนี้แล้วกัน เปิดไปแล้ว นี่ เป็นไงตั้งแต่คุณคุณอาได้มานี้มันทำอะไรไปบ้างครับคันนี้
ก็มาทำเครื่องยนต์แล้วก็พวกหม้อนงหม้อน้ำ สายฟงสายไฟหน่อย
อืมครับ
ครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย
อืม
เอ่อพอเครื่องยนต์นิ่งก็จบแล้ว
ครับเพราะว่าผมลองขับแล้วขับดีจริงๆช่วงล่างนี้แบบ
อืม ครับ
นิ่มๆเลย
เครื่องแรงเครื่องแรง
เครื่องแรงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ หม้อน้ำใสกิ๊กเลยน้ำ
เปิดเปิดโชว์หนะครับ นี่เพื่อนๆนี่เวลาจะดูรถซื้อรถนี่ต้องดูตรงนี้สำคัญมากถ้ามันเป็นขุ่นๆก็คือมันไม่ได้ล้างนะลุงนะมันทำให้เครื่องมันตันนะ
ครับครับ ครับ ครับ หม้อน้ำตันทำให้เครื่องยนต์ร้อนได้
สำคัญมากเลยหม้อน้ำ อืม เนี่ยบางทีเพื่อนๆไปหาซื้อรถเนี่ยต้องเช็คหม้อน้ำสำคัญ แล้วก็การสตาร์ทรถช่วงล่าง พวงมาลัย power ด้วยคันนี้
ครับครับ
นี่อุปกรณ์เดิมๆหน้ารถ เป็นไงไฟนงไฟหน้าครบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามผมอยู่ผมจะมีโตโยต้าคราวสีดำสองประตูอยู่นะในคลิปแรกๆที่ทำไว้คันนี้ก็เป็นสี่ประตูหน้าตาเดียวกันเลย นี่ ให้ดูก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะขับคันนี้กลับบ้านกันนะครับ โอเคครับคุณลุงขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาจีบไอ้คันเขียวต่อนะ
<laughs> ครับได้ครับ
<laughs> เค อี เค อี อะไรนะครับคันนี้
เค ยี่สิบครับ
เคยี่สิบ อ่าเห็นถ้าใครชอบรถสายน่ารักคลาสสิกก็เดี๋ยวติดต่อมาทางช่องได้เดี๋ยวผมจะพามาหาคุณอาที่บ้านนะครับ สวยๆเลยแกมีหลายคันมากจริงสายเดียวกัน
ครับ ครับ
อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปดู เค อี ยี่สิบก่อนนะครับเมื่อกี้ก็ลืมถ่ายเพื่อนๆดูเผื่อใครชอบ นี่ภายในแบบนี้เลยครับ สภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเดี๋ยวภายในเนี่ยไม่มีปัญหาพวกนี้เราสามารถหุ้มใหม่ได้แต่ที่มีปัญหาก็คือพวกคอนโซลตรงนี้นะครับต้องไปหาเก็บงานก่อนนะครับ แต่ครั้นี้ผมเล็งๆไว้อยู่เดี๋ยวคุยกับคุณลุงไว้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้ภายนงภายใน คันนี้เป็น เค อี ยี่สิบ สีเขียวเดิมๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับผมลองสตาร์ทขับแล้วใช้งานได้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นี่ สวยๆเลยสองสี่ประตูนะ คันนี้พิเศษตรงนั้นมันเป็นหน้ายักษ์เพื่อนๆ เห็นไหมครับ ทะเบียนเรียบร้อยครบภาษีไม่ขาด ปีหกสี่ ท้ายสวยๆ ไฟหน้าไฟท้ายติด ครบ นี่เติมน้ำมันตรงนี้ด้วย เท่ตรงนี้แหละ ใครชอบคันนี้ก็อย่าลืมทักทางช่องมาได้นะครับ ล้อสวยๆเลย โอเคครับ อันนี้คร่าวๆให้เพื่อนๆดูก่อน ตาทีเดียวติด คุณลุงคันนี้ไม่เป็นเครื่องอะไรนะครับ
เครื่องเครื่องพันสองนะ
พันสองเป็นเป็นซินใช่ไหมครับ
ก็เป็นเจนเบนซิน เครื่องคาโบ
อืม ครับผมโอเคครับ เรียบร้อยละ อ่าสตาร์ททีเดียวติดเพื่อนๆ เปิดแอร์ก่อน นะครับเพื่อนๆเรียบร้อยละเมื่อกี้ลุงเขา ลืมกุญแจ อันนี้ผมได้มาดอกเดียวไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านกันดีกว่านะครับ โหพวงมาลัย power ด้วยวันนี้เอ้ย power power โทษโทษ ลุงครับไอ้นี่มันมันไฟเบรกมันขึ้นอย่างนี้เหรอครับ
อ่าไปค้างไง
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมเบรกเบรกมือมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบรกมือไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
ไอ้ขึ้น ไปได้ไปได้
โอเคครับ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับลุง
นี่บอกไอ้ไฟสูงไฟต่ำ ไฟนี้ใช่ไหม
นี่ไฟหน้า
เออไฟไฟสูงอันนี้นะ
อันนี้เหรอครับ
นี่นี่
อ๋อเวลาจะใช้กดเปิดนี้
อ่าอ่าใช่
โอเค เรียบร้อย โอเคเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วได้รถมาแล้ว กี้คุยกับลุงก็ต้องใส่แมสปิดปากหน่อยนะครับโคตรร้อนเลยจริงๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วได้รถมาแล้วเดี๋ยวเราขับกลับบ้านกัน คันนี้ต้องบอกเลยว่าผมมาลองขับแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับก็เรียบร้อยใช้งานได้ขับขี่ปกตินะครับ ไอ้ปัดน้ำฝน ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไฟหน้า ก็ขับดีนะเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัยก็พวงมาลัย power โหได้เลือดเลย <laughs> เพื่อนๆได้เลือดเลย โคตรฮา เมื่อกี้ผมเอามือไปแตะตรงนี้ มันคมมากเลยอ่ะโอ้โหเลือดซิบเลยอ่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวยังไงไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมรีวิวให้เพื่อนๆชมรอบคันอีกทีนึงนะครับสำหรับ Toyota Crown เอ็ม เอส ห้าสิบห้า นะครับคันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้เพื่อนๆชมอีกทีนะครับขออนุญาตขับกลับบ้านกันนะไป โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ขับรถเจ้า Toyota Crown คันใหม่นะครับ เอ็ม เอส ห้าสิบห้า นะครับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาให้เพื่อนๆดูรีวิวรอบคันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเข้าไปอู่ทำสีนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆชมว่าบรรยากาศการเช็คราคงราคาอะไรพวกนี้นะครับเริ่มต้นปั้นรถแต่ละคันทำยังไงกันบ้างนะครับไปที่ไหนก่อนทำอะไรก่อนดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูไอ้คันใหม่ผมก่อนแล้วกัน Toyota Crown เนี่ยว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ให้ดูก่อนนะครับก็คือว่า ไฟผมเช็คแล้วเรียบร้อยไฟหน้าติด ไฟไฟเลี้ยวติดนะครับ กระจงกระจกใช้งานได้นะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ ออกมาดีนะนุ่มดี ไฟท้ายติดนะครับนี่แต่เดี๋ยวเราไปหาซื้อไฟท้ายใหม่แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมขาดไปก็คือ เป็นฝา ถังน้ำมันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีของนะครับก็ใช้ของเก่าไปก่อน คลาสสิกนี่เลยสีดำด้าน นี่คู่กับมิตซูบิชิแลมด้าของผมเลยนะครับนี่ เดี๋ยวคันนี้ปั้นเสร็จเปิดราคาขายแน่นอนครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Old School ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปรถใหม่ๆให้เพื่อนๆชมกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ